ก็สวัสดีนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของการสั่งสินค้าเมื่อมีลูกค้าออเดอร์มานะครับ เวลาที่เราจะแก้ไขตัว listing นะครับ อย่างที่ผมจะทำนะครับ แล้วบอกว่ามันมีปัญหานะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับ ก็คือปกติเวลาที่เรา import มานะครับ เอ่ออ่ะเดี๋ยว import ให้ดูเลยนะครับเอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับ ปกติเวลาที่เรา import สินค้ามานะครับ แล้วคราวที่แล้วนะครับวิดีโอที่แล้วเนี่ยผม อัพ list ขึ้นไปที่ตัวเว็บเลยนะครับ มันก็อาจจะ ทำให้เวลาที่เราจะแก้ไขนะครับ อาจจะแก้ไขลำบากนะครับเนี่ย import import list นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่ import list มาแล้วนะครับ เขาก็จะมีให้เราแก้ไขตรงนี้เนาะกับตัวนี้นะครับ import to store นะครับ หรือ create product นะครับ create product เอาไว้ กด create product นะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมีส่วนของการแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมลองกดจุดไปสักอันหนึ่งนะครับ ปกติถ้าสมมุติว่า import ไปเลยนะ เป็น list มาแล้ว ถ้าเรากดแก้แล้วแก้ชื่ออะไรเงี้ยนะครับ บางไฟล์ บางคอลัมน์นะครับ หรือว่าบาง field เนี่ยเขาไม่แก้ไขให้นะครับ แล้วก็อัพขึ้นไปไม่ได้นะครับสมมุติว่าผมแก้นี่แล้วผมกด save นะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ import to store ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ import to store นะครับ เขาก็จะไปอยู่ในส่วนของ inventory นะครับ inventory ก็คืออันนี้นะครับ อันใหม่ที่เราใส่เข้ามาเนาะ มี ห้า variation นะครับ เราสามารถแก้ตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองแก้ดูนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ใส่จุดไปแล้วนะครับ ก็ผมใส่เพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ กด save นะครับ แล้วก็เมื่อถ้าเราต้องการนะครับ ให้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็สามารถ create listing ไปที่ woocommerce ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็ปกติ แต่ว่า ข้อดีของเขาก็คือในกรณีถ้าสมมติว่าเราต้องการแก้อีกนะครับ เราไปดูตรง list import เนี่ย มันจะแก้แก้ลำบากนะครับ ก็คือให้เราอ่ะเดี๋ยวผมจะมีวิธีทำให้ดูนะครับ คือบางครั้งถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยเราต้องลบออกนะครับ ลบออกเสร็จแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ ตัวที่ import มาเป็น Product เนี่ย เป็น Product นะครับ ก็สามารถจะแก้ไขในส่วนนี้ได้ก็คือเราแก้ไขได้เนาะ แล้วก็ อัพขึ้นไปใหม่ได้นะครับ แบบนั้นนั่นเอง อ่ะก็ publish ไปนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็คือตัวนี้นะครับ โอ้ มาซ้ำเลยนะครับ มาซ้ำสองอัน เพราะว่าผมกดไปสองทีเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไปอยู่ใน Active Listing หมดแล้ว นะครับ ก็เป็นเจ็ดเนาะ โอเค หลังจากนี้นะครับ ก็ในกรณีที่แบบว่าเราต้องการเพิ่มนะครับ สมมุติว่าเนี้ยสองจุดเนาะ กดเกิดใส่ผิดไปใช่ไหมครับ ต้องการแก้ไขนะครับ เรากดแก้ไขตรงนี้เนาะ ลบจุดออกจุดหนึ่งนะครับ กด Publish ดูนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ เนี่ยครับเขาจะมี error นะครับ เห็นไหมครับ จุดหายไปจุดหนึ่งแต่ว่ามี error ว่าแก้ไขไม่ได้นะครับ วิธีการของเราก็คือเราต้องลบออกนะครับ แค่ต้องใส่จุดเนี่ยเราต้องลบออกนะครับ ก็ลบแบบนี้นะครับ ก็มาที่ listing นะครับ แล้วก็ woocommerce เนาะ แล้วเราก็เลือกที่ active นะครับ ก็อันที่เราต้องการแก้ไขนะครับ เนี่ยต้องการเห็นไหมครับ อันเนี้ยมี error นะครับ ก็แก้ไขด้วยการ delete item นะครับ ก็ delete ของ woocommerce ไปด้วยเลยนะครับ ก็กด confirm delete successful นะครับโอเค ก็ลอง refresh ดูนะครับ โอเค หายไปแล้วนะครับ แล้วเราไปดูที่เว็บเราอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้นะครับ หายไหมอ่ะหายนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองลบ Product ก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้กดใส่ไป สอง อันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าปกติเวลาถ้าสมมุติเรา list ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วเขาเขามี เอส เค ยู เดียวกันนะครับ เขาจะไม่ให้ list ขึ้นไปใหม่นะครับ แต่นี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ให้ทำการลบทิ้งนะครับ โอเค ก็เหลือ สินค้าตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แต่ว่าตัวที่เราต้องการจะแก้นะครับ ตรงนี้เนาะไปดูอันนี้นะ หาย น่าจะหายไปแล้วนะครับอันนี้ ถ้าอยู่อีกนี่เหนียวจริงๆนะครับ <laughs> โอเค ก็เหลือเท่านี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะแก้นะครับ เราก็ไปที่ตัว inventory นะครับ แล้วก็เลือกที่ product นะครับ จากนั้นนะครับ สินค้าเรายังอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้มันแก้ได้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมี error ด้วยนะครับ ลบออก จุดหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค กด save นะครับ เรียบร้อย แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ import ไปที่ store เลยนะครับ เลือกเป็น Titanium iframe เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ publish เลยนะครับ กด publish เลยครับ ตอนแรกก็แปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะทำไมมันทำซ้ำซ้อนกันนะครับ ผมว่าระบบนี้น่าจะต้องมีตัวเอามาไว้ที่ตัว Product ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอ่ออัพขึ้นไปที่ Store ของเรานะครับครับไปที่ List ของเรา ก็ เลยจำเป็นต้องมาทำให้ดูก่อน <laughs> ที่จะเข้าไปออเดอร์นะครับ เพราะว่า ผมว่าน่าจะต้องมีการแก้ไขตัว list กันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทำแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับก็คอยเขาอัปโหลดให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าตัว Product สินค้านะครับ ตรงนี้เนาะ มาไหมนะครับ นี่จริงดูหน้านี้น่าจะเร็วกว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ดูหน้าช็อปมากกว่า เพราะว่า มันวิ่งวิ่งได้ด้วยเนาะ มันจะวิ่งก็ต่อเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ เอาเมาส์ไปวางแล้วก็เอาเมาส์ออกนะครับ เขาก็จะเริ่มวิ่งให้เรานะครับ เนี่ย นี่นะครับ จะมีโหลดโหลดก่อนเนาะ ลอง refresh ดูนะครับ มาแล้วนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ จุดเดียวเห็นไหม เอาไว้สังเกตนะครับ <laughs> เวลาเราแก้เทคบางทีเราก็ต้องมีถ้าใส่เป็นคำไปเลยบางทีมันก็ จะดูไม่งามนะครับ ก็ใส่เป็นจุดไปแบบนี้นะครับ ก็ดูไม่ค่อยเป็นที่สังเกตเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้งานดูนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Product เนี่ยผมว่า ก็ดีด้วย แล้วก็อันนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ เนี่ย Inventory นะครับ ในส่วนของ Product นะครับ เราก็สามารถดูได้เนาะว่าไหนเราแบบ อัพไปแล้วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแจ้ง cost ด้วยนะครับ cost เท่านี้ price เท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการถ้ามีลูกค้าออเดอร์แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ